มาต่อที่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเมื่อวานนี้เรารายงานเรื่องของการขยายตัวนะครับนักท่องเที่ยวน่าจะมีประมาณ ยี่สิบหก ล้านคน
ค่ะ
เรื่องของการเดินทางผ่านท่าอากาศยานปีนี้จึงมีการเติบโตอย่างดีนะครับและที่ผ่านมา หก เดือนแรกของปีนี้ต้องบอกว่าทอทรายงานผลกำไรกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ตัวเลขการขยายตัวด้านสนามบินสุวรรณภูมิในอนาคตมีการวางแผนว่าจะสามารถรองรับได้กว่า แปดสิบห้า ล้านคนครับ ท่าอากาศยานไทยหรือว่าทอทเปิดเผยผลการดำเนินงานกว่า หก เดือนแรกนะครับของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงมีนาคมปีนี้โดยบอกว่ามีกำไรสุทธิกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านนะครับสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีงบที่ผ่านมากว่า สี่พันสองร้อย ล้านหรือว่ามากกว่าเกือบเท่าตัวมีผู้โดยสารรวมกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเที่ยวบินการให้บริการกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น เที่ยวโตกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้โดยสารที่ใช้บริการที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วก็คาดว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะมีผู้โดยสารทั้งหมดนะครับกว่า แปดสิบห้า ล้านคนมีเที่ยวบินกว่า ห้าแสนห้าหมื่น เที่ยวครับทั้งนี้ทอทมีแผนการขยายความสามารถของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่สองเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปีเป็น หกสิบ ล้านคนต่อปีคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมพัฒนาท่าอากาศยานดอนเมืองควบคู่กันไปให้รองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นจาก สิบแปด ล้านคนเป็น สามสิบ ล้านคนภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่เช่น Airbus เอ สามแปดศูนย์ ที่คาดว่าจะเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทำให้ศักยภาพการรองรับผู้โดยสารนั้นเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเก้า ล้านคนต่อปีรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับก็แสดงให้เห็นว่าภาคการท่องเที่ยวของไทยยังคงขยายตัวต่อเนื่องการสร้างสนามบินเพื่อรองรับการบริการต่างๆจึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างมากเลย